สวัสดีค่ะ แม้ในช่วงเวลานี้ ประเทศไทยของเราจะอยู่ในบรรยากาศแห่งความโศกเศร้า จากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวง แต่ในท่ามกลางความเศร้านั้น ก็ยังมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้หัวใจของประชาชนอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เมื่อได้เห็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี กลับมายังแผ่นดินไทย ภาพของเจ้าคุณพระสินีนาถที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ความสง่างาม และความอ่อนโยน ทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจ เป็นสัญลักษณ์ของความงดงามเรียบง่าย ประชาชนต่างรู้สึกดีใจ รวมถึงแอดมินที่ได้เห็นเจ้าคุณพระอีกครั้ง หลังจากที่เราทุกคนนะคะต่างตั้งหน้าตั้งตารอมานาน หวังว่าจะเจอเจ้าคุณพระตั้งแต่ช่วงวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่หลายๆ คนแอบผิดหวังตามๆกันนะคะ แต่วันนี้ในที่สุดเราก็ได้เจอเจ้าคุณพระแล้วค่ะ